มาตั้งใจเบิ่งแท้โอ้อันนี้บ่เฒ่าแก่สวนมันนะโอ้เฒ่าแก่สวนมันตาเทิบเทิบอยากหลับ <laughs> โอ้บรรยากาศสวนมันเนาะ
กินอ้อยก่อน
วะเอาโอ้แล้วแล้วบ่นี่ จัดโอ้คักคัก ยกเบิ่งดูหัน ไปติ๊กตอกโอ้อันนี้จิอันนี้แค่น้ำจิ้ม รอดูของแท้นะ เนี่ยเงานั้นน่ะของแท้แน่นอนนี่นี่เงานี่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 
หน้าของแท้นะหน้าของแท้นะ
<laughs> ดูสิดูสิเขาทำกันอย่างนี้นะ
นี่อ่ะมัน
หนึ่งสองสามอึบโอ้ โอ้คักคักคัก เอาล้อเอาอันงัดมาอีละ เอ้ยละ
แม่ให้คืออ่างสบาย
คักบ่ อันงัดนั้นไม่มีคักบ่
ใช้ผามาพันดูดิ
จัดไปจัดไปเอามาใส่ดิตัวนี้เออขุดเอา
โอ้ยหักเลย
ขุดน้ำมาบ่เลย
ไปเอาล้อมาละเออแล้วฟันเสื้อล้อแล้วก็ยูไป
อันงัดอันหันจะเตะอีแล้วนี่กวาดปังน้องหลาย
จอย
เอาเอามาติปะ
กลับมันฮัก
ขุดเอาเสียมมาขุดไผสิไปดึงอยู่หั่นสิแล้วจะคือ
ดึงเอาเอา เห็นนั่น
เอามาใส่นี่สิงัดนี่
อืม
เอาพาเอาเสียมมาขุดเอา
ต้นใหญ่บ่ต้นน้อยก็เอาได้บ่
ไปแม้ไปเอาอันนั้นน่ะแพง
โน่ย
ไปเอาล้อกับอันนั้นน่ะ ล้อกับอันงัดนั่นอยู่แคมทางหั่นเอาอันเดียว นี่วิธีมัดงัดมัน นี่ก็ไล่ หนึ่งสองสามอึบโอ้ คักคักโอ้ เนี่ย ความยืดของมันเนาะ อันนี้คือธรรมดาเด้
อยู่ไหนเอาเมียกิน
ถ้าปุ๊เดินเดินเลิกกว่ามันนี่นะได้จักเดินก็
กูได้ให้ทีม
ปุ๊เดินเดินสี่บ่
ตัดได้บ่เนี่ย
ส่วนนี้ว่าเดินสองเดินสามตรงนี้แหละ
เดินสองเดินสามมันสิบเดิน มันเก้าเดิน เออถ้าเบิ่งตัวนี้ของแท้นะนี่ของแท้มาลุ้นมาลุ้นกัน โอ้ my god โอ้ นักโอ้คักเว้ย สุดยอดดูสิดูสิเขาทำกันอย่างนี้
เลือดงัดทับเอิง
โอ้ใหญ่อีหลี
เลือดงัดทับเอิงอ่ะ
ทำแข้งทำขานี่ล่ะ
มีลุ่มแบบ
อ๋อแต้ม อันตัดตัวนี้เอา เพราะว่า งัดขึ้นแล้วจึงตัดมันจึงขึ้นง่ายงัดมันหนักใบมันเด็ก อืม ดูสิดูสิเขาทำกันอย่างนี้เออช่วยกันช่วยกัน อ๋อเบิง คนงัดมัน สุดยอดไปเอาล้อมาซื้อ <laughs> ม่วนแล้วผู้เบิ่งเขางาน บ่แม่นตัดเงาลุ่มพี่แต้ม ตัดเงาลุ่มพี่
โอ้ก็ได้แต่มันเจ็บ
เออซ้อมเอาก็ได้ ดูสิดูสิเขาทำกันอย่างนี้เหรอ เออ ตัดอันนั้นแหละ
อัดจำที่ว่า โอ้ฝาดเนาะ
ตามนะ
เรียกไปขึ้นบ่
ขึ้น
เออ
เลือกเอาตัวมันใหญ่สุด
มันก็มันมีรูปเลย มันได้ไง
ก็ได้ก็ได้มีจำ เออทุกคนทุกคนเอามัน
อืมเจ้าก็ตัดนะงามันออกแล้วก็เอามัน เอาบ่ไปเอาล้อมาซื้อแล้วก็สูบไปพวกเจ้ากะ